ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Slapdap นะวันนี้แล้วก็มาอยู่กับเกม Outlast กันเหมือนเดิมครับ สำหรับวันนี้เราก็ เปิด save มาก็คือยืนหน้าประตูเลย คราวที่แล้วเนี่ยเราโดน ประหารนิ้วไป2นิ้วนะตอนนี้เรากำลังต้องหาทางออกแล้วผมว่า มาถือกล้องเหมือนเดิมฮะ ตัวละครเรานี่ร้องอากอากใหญ่เลยตอนนี้ ผมว่าเราจะต้องค่อยๆแง้มฮะ เช็คให้ละเอียดฮะ ใครอะ ใครอยู่ตรงนั้นอะ ไม่รู้อะ ไม่รู้เหมือนกัน
I'm not a patient.
ใครอะ
I'm just like him.
ใครมันพูดใหญ่เลยอะ
Trigger.
เหมือนเทคเกอร์เหรอ
Genius. He's still alive.
เขายังมี ชีวิต
Still the Wernicke's nightmares.
เฮ้ย
He worked
อะไรอะ
too well.
ฮะ
They couldn't control it. And you can't control it.
อะไรอะ
Nobody.
อ้าว
Nobody.
อุ้ย
Nobody! He'll find you. He'll kill you.
เขาจะฆ่านาย
He's coming now. Trigger!
เฮ้ย มาแล้ว
Trigger!
เดี๋ยวก่อนไปทางไหนอะ ทีนี้เปล่า อ้าวตันอีกตันตาย แล้ว
Let me sell you the dream!
โอ้ยโหมาแล้ว อะไรเนี่ยโอ้โหมาปุ๊บก็เจอเรื่องเลยเว้ย ทางออกทางออก ว่าทางออกแล้วล่ะมาโอ้ยเดี๋ยวปิดประตูด้วยโอ้โหปิดประตูข้างเดียวอ้าวเดี๋ยวโอ้ยโอ้โหหน้าแหก เขาไปที่ไหนเนี่ย เปิดไฟเนี่ยแล้วกันอะ ผมว่าเราไปนี่แหละลิฟต์เปล่า ต้องการกุญแจเหรอ ตายแล้ว ลิฟต์ต้องใช้กุญแจ ตายแล้ว มันมาปะเนี่ย กุญแจเหรอ ตายแล้วลิฟต์ต้องใช้กุญแจ ว่ามันจะมีห้องไหนสักห้องนึงที่มันเก็บกุญแจไว้ เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยซ่อนใต้เตียงได้ เช็คกันนะมันมาเนี่ย มันซ่อนกุญแจไว้ที่ไหนอะ หายไปแล้ว ว่าทางนี้ไปได้ ฆ่าฉันที โอเคเราต้องหาทางไปแล้วผมว่า ทางตันไหนเนี่ยโอ้ตายแล้วตันอีก โอเคเดี๋ยวเราค่อยๆดูแล้วกันเนาะเพื่อความปลอดภัย โอ้ยแล้วเมื่อกี้มันมาจากไหนอะอยู่ดีมันก็โผล่มา เฮ้ยได้ยินเสียง อะไรไม่รู้ข้างหน้า ค่อยๆดูได้ไหมโอ้ย โอ้ย มันวากทำไมเนี่ย วากมันก็เห็นดิ โอ้โหขยันวากกันจริงไอ้พวกนี้ เปิดไม่ได้เลย โอ้ยนี่มันติดแล้วโอเค แปลว่าเราไปได้นี่ไง นี่ไงโอเคผมว่าแล้ว มันต้องไปได้ โอเคโอ้โหเจอได้ไงวะเมื่อกี้พอดีเห็นทางมันเปิดพอดีอะ ตรงนี้ปลอดภัยเนาะ เราต้องผลักประตูเปิดไปเนี่ย เราเดินเช็คก่อนก็ได้ฮะ ปลอดภัยไว้ก่อน ตรงนี้ตันปะ นี่ตันนะแต่ว่า เผื่อมีเอกสารนะเราต้องหาให้ครบ เราอย่าวิ่งแล้วเดี๋ยวเสียงดังเลยไม่ได้ยิน ตัวละครเลยโอ๊ย
Oh, buddy.
โอ๊ยมันยังตามมาอยู่เลย โอ้โหตายแล้ว เปิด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 โอ้โหเปิดดิเปิดเปิดเปิดโอ้โหไปละไม่อยู่แล้ว เดี๋ยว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  เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยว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 ปิดประตูปิดประตูปิดประตู ซ่อนใต้เตียงซ่อนใต้เตียง โอ้โห โอ้โห โอ้ยโอ้โห โอ้ย โอ้ยเอาโอ้ยโอ้โหมันพังประตูเลยไหม
I'm a closer.
ฉันอยู่ ใกล้
That's who I am.
โอ้ยนี่ โอ้ยโอ้โห มันมุดหาใต้เตียงด้วย โอ้โหมันฉลาดนะมันฉลาด โอ้โหโอ้โหรับมีด เสียงรับมีด นักสับโดยเฉพาะเลยไหมเนี่ยมึงเนี่ย บ้าเอ้ย
Yeah, I should have got his views first. Yeah, sure.
โอเคมันบอกว่าจะไปดูที่ไหนก่อนยังไม่รู้อะโอเคน่าไปแล้วปะ โอ้ย เราต้องไปที่ไหนเนี่ย ต้องหากุญแจอะผมว่า โอ้โหแล้วมันพังประตูไปแล้วเรียบร้อยประตูพังเลย มันแข็งแกร่งไปจากไหนเนี่ยฮะ มันไปยังอะ โอเคไปแล้วมันไปแล้ว โอ้โหไม่รู้จะไปไหนแล้วตอนนี้ สมองตัน มันไปไหนแล้วอะเราใช้กุญแจเพื่อลงไปที่ข้างล่าง โอ้ยโหมันอยู่ตรงนี้หวัดดีพวกโอ้โหหวัดดีหวัดดีหวัดดีขึ้นท่อเดี๋ยวรออะไรล่ะรออะไรล่ะโอ้โห โอ้โห โอ้โหมือสั่นเลย แล้วมันดักอยู่ทางนี้อ่ะเราจะไปยังไงอ่ะ โอ้ย ตายตาย แล้วมันจะมาอีกไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวกันนะ มันดักอยู่ทางนี้เลย มันดักอยู่ทางนี้เลยนะผมเห็นแล้ว โอเค โอ้โหตัวนี้มันโหดฮะ งั้นเดี๋ยวเรากลับไปฝั่งเดิมก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราขอดูท่าทางการเดิมกันนะ โอ้ยเดี๋ยวลงไปทำไมล่ะ ลงไปทำไม
I got it.
ปิดประตูเดี๋ยวรออะไรล่ะ มันมาได้ปะ โอ้ยมันเปิดเป็นโอ้โหมันเปิดเป็นมันเปิดเป็นมันเปิด เป็นโอ้โหมันเปิด
Somebody has to win and somebody has to lose.
เป็น โอ้โหมันเปิดประตูเป็นด้วย เอ๊ะหรือว่าผมต้องขังมันไว้ เอ้ยหรือว่าผมต้องขังมันไว้ฝั่งนู้น ผมจะได้เดินฝั่งนี้ได้ไง เป็นไปได้นะโอเค เอ้ยหรือว่าเดี๋ยวก่อนนะว่าประตูมันขังได้เหรอย้อนไปดูก่อน มันได้แค่ดันอย่างเดียวปะแล้วเราเปิดประตูไปแล้ว แสดงว่าก็ต้องมีทางทะลุสิมันเดินมาฝั่งนี้ได้อะ โอ้แล้วมันกันฝั่งนี้ไว้เลยอะแล้วผมจะไปยังไงอะ โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปดูก่อนแล้วกัน เราดันไปไม่ได้ใช่ไหม โอ้โหแล้วมันก็ขยันมาด้วยเนี่ย ไปขึ้นก่อน ขยันเดินเฝ้าเลยมันเดินเฝ้าเลยอะ มันต้องเฝ้าอะไรแน่ๆเลย ผมว่านะมันต้องเฝ้าอะไรแน่ๆเลย เราลงไปเลยได้ไหม ไม่เป็นไรตายช่างมันเนาะ เอ๊ะเราไปดูเลย มันเฝ้าอะไรกันแน่
Oh, God damn it, how did you get out?
สวัสดีพวก ปิดประตูแล้ว เราหา เราล่อเดี๋ยวมันล่อมาฝั่งนี้ฮะ มันมายัง เดี๋ยวเราขังมันไว้ได้ไหมฝั่งเนี้ย โอเคเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าจะขังมันไว้ที่ไหนได้ เดี๋ยวมันมาปุ๊บเราก็ขังมันไว้ฝั่งนี้ฮะ มันจะมาหรือเปล่าเนี่ยแหละ ไม่รู้อะมันอาจจะมา มาไหมไม่มา มันเฝ้าอะไรฝั่งนู้นนะผมว่าเราต้องไปฝั่งนู้นแน่เลย ไม่งั้นมันไม่เฝ้าไว้หรอก ดูก่อนไม่ใช่มันเดินมาพอดีนะ มันมาพอดีไหมเนี่ย ไม่มาฮะ มันเฝ้าเลยมันเฝ้าตรงนี้อยู่เนี่ยมันเฝ้าทางนี้ฮะโอเค มันเฝ้าฝั่งนี้เลยโอเค ฝั่งนี้ไม่มีอะไรไปได้นะ ให้ดูฮะ เราต้องล่อมันไปแน่เลยผมว่า โอ้ยเดี๋ยวปิดประตูได้นี่หว่า สวัสดีพวก สวัสดีพวกมาเร็ว มันมาปะ มันเห็นเรา เหรอ
Hold up there, buddy.
มานี่เร็วมานี่เร็วโอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้ว มานี่ครับมันมานี่ มาแล้วเดี๋ยวผมรอโอ้ยเดี๋ยวติด ติดอะไรไม่รู้เมื่อกี้ วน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 โอ้โหเดี๋ยววนวนวน มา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  โอเคฮะแล้วเดี๋ยวเราปิดประตูกันมันไว้ มา ปิดประตูอ้าว ปิด
I need you to be working.
เอ้ยอย่าเพิ่งโอ้โหปิดตรงนี้นะรออะไร ไปแล้วปิดนี่ด้วย แล้วก็ปิดตรงนู้นด้วย
Let's teach you the seven habits.
ปิดทุกประตูแล้วกันไปหมด โอเค อยู่ฝั่งนี้แหละ ผมว่านะมันต้องมีอะไรอยู่ฝั่งนี้ ไม่กันไว้หรอก โอ้โหใครโดนอะไรเต็มเลยเนี่ย โอ้โห ใครโดนอะไรเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวก่อนนะประตูนี่เหมือนจะไปได้ปะ โอเคเหมือนจะไปได้เราต้องดันไป ดันไปดันไป เปิดได้ฝั่งหนึ่งอะ แล้ว เปิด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  วิ่งวิ่งวิ่งโอ้โห อะไรเนี่ย ห้องนี้มีอะไรปะ มีล็อกเกอร์ซ่อนอ่ะ ซ่อนหน่อยนะโอเค โอ้โหเสียง โอ้โหโอ้โห โอ้โห เสียง โอ้ โอ้ยโอ้โห โอ้โอ้ยโอ้โหมันทุบใหญ่เลยเว้ย
Somebody has to win and somebody has to lose here. I don't like.
ต้องมีคนชนะแล้วก็ต้องมีคนแพ้นะที่เนี่ย ไม่ใช่มันเปิดถูกตู้นะเสือกฉลาดอะไรอย่างงี้อีก เหมือนไอ้ part ที่แล้วอ่ะโอ้โห อยู่ตู้มีสองตู้เสือกรู้อีกอยู่ตู้ไหนดึงกระชากคอลอยเลยมั้ง โอ้ยโอ้ยโอ้โห มันเอ้ยประตูห้องน้ำเหรอ มันเปิดเช็คประตูห้องน้ำเหรอ แล้วมันมาได้ยังไงผมอุตส่าห์กันเอาไว้เนี่ย
Hey, nobody likes a quitter.
เอ้ยอะไรเนี่ยอย่ามาตามอย่างนี้ เดี๋ยวเสียงมันไปนู่นแล้ว ตอนนี้เสียงมันไปหลังหัวผมแล้ว คิดว่าน่าจะไปแล้วนะ ไปแล้วยังอะ ไปแล้วแหละผมว่า
All these bureaucrats,
อุ๊ย
corporate luncheons and golden parachutes.
เสียงมันอยู่ใกล้มากเลยอะ
Where are the survivors?
โอ้ยอยู่ตรงนี้อะมันอยู่ตรงนี้โอเค
Where are the sharks?
เราไปแล้วไม่อยู่แล้ว โอ้โหทางตันเดี๋ยวท่อโอเคโอ้โหปลอดภัย โอ้โห รอดมาได้ไงก่อน โอ้ โอเคฮะ ค่อยๆเปิดเป็นระยะแล้วกันถ่านไม่เจอเลยสักก้อนนึง เอกสารก็ไม่มีเลยโอเคฮะ โอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่มาลงห้องอันตรายอีกนะ มีประตูด้วยห้องนี้โอ้ยเดี๋ยว ห้องอะไรเนี่ย ห้องอะไรอะ โอเคฮะเดี๋ยวเรา เปิดหน่อยแล้วกันดูเช็คฮะเฮ้ยมีเอกสารทั้งนั้นโห มาเลยขอดูหน่อย กด J อะ ถึงใครก็ตามที่อาจกังวลนะถึงใครที่อาจกังวลนี่เป็นครั้งที่3ที่ฉันถามถึงการส่งงานหลังจาก2เดือนที่ผ่านมาไม่มีการตอบอะไรเลยฉันไม่อยากจะทำงานที่นี่อีกต่อไปแล้วฉันถูกสั่งมาโดยตลอดชีวิตการทำงานของฉันแต่ก็ไม่เคยมีประสบการณ์แล้วก็ไม่ได้รับการเคารพฉันคิดว่าฉันสงสัยคนไข้บางคนอาจถูกทำร้ายฉันรู้เลยว่า2คนในพวกมันน่ะที่ย้ายไปที่ใต้ดินวอร์ดใต้ดินน่ะไม่มีทางกลับมา ก็คือประมาณว่าใครที่ลงไปใต้ดินจะไม่มีทางกลับมาถ้าฉันไม่ได้รับคำตอบจากอีเมลนี้ฉันจะต้องบังคับให้ลาออก และอาจจะเป็นการพิจารณาที่ดีที่จะต้องติดต่อขอบคุณสำหรับเวลาที่ให้มา thank you โอเคไม่มีอะไรมั้ง มาแล้วเหรอ เสร็จปุ๊บมาปั๊บเลยเหรอ เพิ่งนะ โอ้โหอย่าเพิ่งดิ แค่ตอนนี้ยังระแวงอยู่เลย ตอนนี้ตันนะโอเค มีทางไปต่อได้ เรามาที่ไหนเนี่ย โอ้โหเรามาที่ไหนก็ไม่รู้อะโอเค หาทางหนีที่ไล่ก่อนมีประตูนี้ เกมนี้มีอยู่2ที่อะ มีไม่มุดท่อบนก็ออกประตูอะ เราค่อยๆเดินดูก่อนแล้วกันนะถ้างั้น ว่าเราน่าจะออกประตูแล้วล่ะเฮ้ยข้างนอกฝนตกด้วย เคทางตันหมดแล้วเหลือแค่ประตูเดียว ลองดูถ่านกันเผื่อจะมีถ่านให้ ขอถ่านสักก้อนขอร้อง ถ่านจะหมดแล้วเนี่ย ไม่มีถ่านให้เลย บนโต๊ะบนเต๊ะอะไรไม่มีให้เลยเหรอขอสักก้อนนึงก็ยังดี จะขอบคุณอย่างมากมาย อุ๊ย ปุ้งปังอะไรอะ นั่นถังแก๊สโถ เปิดประตูแล้วกันนะมา โอเคฮะ เรามาที่ไหนแล้วเนี่ย พีคดูฮะโอเค นี้ปลอดภัยทางนี้ ไม่เห็น ทางนี้ตันนะทางนี้ปลอดภัยไหม ตันหมดเลย ดูเหมือนเราต้องข้ามนี้ไปฮะโอเคข้างหน้าปลอดภัยอยู่ โอเคปลอดภัยอยู่ตอนนี้นะเอานี่ไงกุญแจ ขอบคุณมากอุ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้ยอย่าเพิ่งโอ้โห เดี๋ยวเพิ่งปิดประตูสิรออะไรล่ะ เราเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวเราต้องไปที่ไหนอะ ก่อนหน้านี้เราออกมาจากท่อ ในห้องน้ำปะ เราก็ต้องกลับเข้าห้องน้ำดิแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บถ้างั้นกลับเข้าห้องน้ำเลยฮะ เดี๋ยวปิดประตู กลับเข้าห้องน้ำไงอะ ห้องน้ำกลับไง เดี๋ยวกันนะ เรามาจากที่นี่ปะ ตายแล้ว เรามาจากที่ไหนเนี่ย ผมจำได้ว่าเรามาโผล่ที่ห้องน้ำนะ โอ้เดี๋ยว ตายแล้ว รู้สึกไม่ค่อยดีเลย โอ้ย มันมาแล้วปะเนี่ย เราดูผ่านนี้ได้ไหม ร่องประตูไม่มีด้วย อุ้ยมันเข้ามาแล้วฮะ โอ้ประตูเราปิดอยู่ประตูเดียวอะ โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหม โหอยู่ห้องข้างๆแล้ว อย่านะห้องนี้ไม่มีคนห้องนี้ไม่มีคน โอ้โหเสียง เดี๋ยว มันเห็นนะโอเคหลบหลบ หลบไปไอ้บ้าเอ้ยอ้าวปิดขังตัวเองอีกเอ้าอะไรวะเอ้า เดี๋ยว เกมบั๊กเหรอตายแล้ว เอ้า ผมติดในประตู อ้าว ติดในประตูเฉย ช่วยด้วย <laughs> ผมติดในประตู โอ้ตายแล้วผมว่าสงสัยต้องโหลด save ใหม่ โอ้มันเปิดให้ครับผมมีคนเปิดให้ขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่เปิดให้นะ โอเคฮะมันเปิดให้มันน้ำใจงามมาก มันน้ำใจงามมากแต่ว่าเราไปก่อนนะเราคงไม่อยู่อ่ะโอ้เดี๋ยวทางนี้ทางตันนะ ไปปิดประตูให้หมดปิดประตูให้หมดนะ เปิดประตูด้วย ปิดประตูด้วยเอ้าปิดขังตัวเองอีกเอ้าหล่นละหนึ่งหล่นละหนึ่งไปแล้วบ๊ายบายนี่ฮะทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์ โอ้โหบ๊ายบายโอ้ ตาย เมื่อกี้กำลังจะ โอ้ โอ้ยโอ้โห โอ้ยยังจะเข้ามาได้อีกโอ้โห มึงจะเก่งไปไหนเนี่ยออกไป ไอ้ห่านี่ออกไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้าตายไม่รอดสิมึง เรียบร้อยอะ โอ้ ตายจริงวะเนี่ยไม่ใช่ขยับนะ โอเคอะน่าจะตายจริง โอเคเปิดประตู ออกข้างบนแล้ว โอ้ รอดอย่างหวุดหวิดมาก เดี๋ยวเปิดกล้องก่อนนะ มีอะไรไหมแถวนี้ โล่งอะ นี่ไงไอ้ตะลุง บ๊ายบายลุง โอเคอะ มีโน้ตใหม่ วิธีด้วยการ วิธีทำน้ำ tracker หนึ่งคือบีบ คืออะไรวะเนี่ย คือแบบบีบคั้นอะ โอ้แล้วตันแล้วไม่รู้ไปไหนต่อ คงไม่มีใครมาวิ่งไล่แล้วตอนนี้ โอ้สบายใจได้หนึ่งขยกไอหนึ่งขยักไอข้างบนขึ้นได้อะ แต่ว่าเราต้องไปที่ไหนนะภารกิจเราอะ เราต้องไปที่ ground floor ผมขอขึ้นไปดูข้างบนก่อนเผื่อจะมีแบบว่าเอกสารอะไรให้ หรือว่าถ่านสักก้อนหนึ่งก็ยังดี ขอบคุณมากเลยไม่ได้อะไรเลย ว่างเปล่ามาก เฮ้ย เดี๋ยว ตัวนี้โอเคเราต้องแทรกตัวไปแน่เลย ตัวนี้ไปไม่ได้อยู่แล้วล่ะ โอเคไปไม่ได้จริงด้วย นี่มีอะไรไหมถ่านสักก้อนมีปะ ข้ามไปดูวะเอ้ยมีจริงๆด้วย เจอเฉย ขอบคุณมากสำหรับถ่านหนึ่งก้อน โอเคแล้วปิด night vision นั่น นี่เรามาถึงที่ไหนแล้วเนี่ย ทีมเวิร์กไม่ใช่ฮะไม่น่าใช่ นั่นเป็นห้องทำงานแน่ๆเลย แบตเตอรี่หมดอีก reload กันนะเพิ่งได้มาได้ใช้เลย มา มีประตูข้างหน้าหนึ่งบาน อ่ะเปิดไฟไว้ก่อนก็ได้ โอ้ยังระแวงไอ้ตัวเมื่อกี้อยู่ในที่สุดมันก็เรียบร้อยอะมองมาแล้ว ประตูนี่พังนะโอเค แถวนี้มีอะไรปะ ตอนนี้แบบว่าตื่นเต้นเกิน โอ้โหทางโล่งแบบว่า อุ๊ย โอ้เดี๋ยวนั่นคือใครอะ มีคนยืนรอเลยอีกแล้วฮะเดี๋ยวหาทางหนีที่ไล่ก่อน หาทางหนีที่ไล่ก่อนแล้วกันนะถ้างั้น ว่าถ้าเราไม่รู้จะไปไหนก็วิ่งกลับทางเดิมแล้วโอเค เดี๋ยวผมมองหานะมันมีอะไรที่พอจะหนีได้บ้าง เอ้ยประทางนั้นไปได้อะ ผมว่าสงสัยเราคงต้องวิ่งยาวอีกแล้วป่ะเนี่ย
Thank God you survived.
ขอบคุณพระเจ้านะ ยังรอดอยู่
I feared that secular maniac would carve you up like the others.
ฉัน กลัวว่าไอ้พวกนั้นจะจัดการนายซะแล้ว
Meet me outside.
เหมือนกับคนอื่น ไปเจอกัน ข้างนอก
We're close now.
เราใกล้แล้วไปหาคุณพ่อมาตินข้างนอกครับโอเค คุณพ่อมาตินก็สงสัยบ้าเหมือนกันนั่นแหละ คงไม่น่าจะดีอะ อุ้ยเดี๋ยวในนี้มีไฟอะโอเคเราเช็คหน่อย มีอะไรปะ โอ้โหมีคนจุดไฟเผาให้เรียบร้อย ฟรีชาปนกิจปะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวในนี้มีอะไรปะเราต้องเช็คกันเผื่อจะมีถ่านอะไรอย่างเงี้ย นี่ไม่มีอะไรเลยอะแล้วมันมืดด้วยนะ มองอะไรไม่เห็นเลย โอเคฮะเนียนเอ้ย เกลี้ยงไม่ได้เนียน ไปต่อ อุ้ยเสียงอะไรข้างหน้า ผลักเข้าไปใช่ปะ โอเคปลอดภัยอยู่เนาะ เราพีคดูก่อนแล้วนะถ้างั้น โอ้ยมีตำรวจนอนม่องเหนือตรงนี้ด้วยเช็คหน่อย เฮ้ยห้องนี้คุ้นๆนะเนี่ย โอเค ตำรวจมีอะไรให้เปล่า โอ้ยแต่ละคนอุ้ย มีตู้ซ่อนที่ไม่ใช่เรื่องดีเลยเนี่ย ตู้ซ่อนเยอะด้วยแล้วดนตรีโอ๊ยเอกสาร อีกแล้ว เอกสารนะ หัวข้อ ถึงคุณอานาเพนา พนักงานหมายเลข531920คุณวอลส์ ได้โปรดรับคำสั่งโดยทันที531920เดวิดอานาเพนาและดำเนินการเขาเป็นฐานะผู้ป่วยของที่นี่เพื่อรับการรักษาการรักษาจะต้องทำอย่างต่อเนื่องจนกว่าเขาจะตายขอบคุณมากเพื่อน เอา จากลิกแท็กเกอร์ อะไรวะเนี่ยอยู่ดีก็ไปจัดการแล้วเฉย คุณตำรวจ ผมว่าจริงๆแล้วเขาเป็นยามแบบว่าความรักษาความปลอดภัยอะ ไม่ใช่ตำรวจหรอก ดูจากชุดแล้วเหมือนจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า ข้างหน้านี้ปลอดภัยอะโอเคเรามีฐาน4ก้อนเนี่ยพอได้อยู่อะ ตอนนี้เหมือนจะปลอดภัยเอ้ย ทีนี้ตันนะโอเคนี้ไปได้ โอเคตรงนี้ตัน โอ้โหผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยทางแบบเนี้ย เช็คก่อนแล้วกันถ้างั้นนะ โอ้โหแล้วเดินขนาดนี้แล้วเปิดเดินเช็คเถอะอันนี้ตันนะ แต่ว่ามันจะมีถ่านให้ผมสักก้อนไหม นี่มีน้ำยาถูอาบน้ำเอ้ยถูอาบน้ำอะไรน้ำยาถูพื้น ไอ้ที่ถูพื้นบ้านอะ โอ้ยเสียงปุ้งอะไร ตรงนี้ตันหมดเลยฮะ โอเคแปลว่าเราต้องไปหาตอนนี้ภารกิจของเราคือไปหาคุณพ่อมาตินข้างนอกฮะ เราเช็คขอบๆฮะเพราะว่าเขาชอบเอาถ่านไว้ซ่อนขอบๆอย่างนี้ เผื่อจะมีให้ไงอยากได้มากเลย จากน้อยมีสำรองไว้ดีกว่าไม่มีฮะ โอเคเราค่อยๆแง้มเข้าไป ปลอดภัย อ้าว แล้วมาทางตันอะ เอ้า อ๋อมีถ่านก้อนหนึ่งอะโอเค ตันเฉย ต้องไปที่ไหนอะ ผมดูดีๆก่อนนะ ตอนนั้นมีไฟไหม้ นี่ห้องตันนะโอเค โอ้โหแสงตาแทบบอด ว่าตันหมดเลยอะ อ๋อนี่ฮะทางนี้โอเคก็มีโต๊ะให้ทำไม ตามทางเลือดพระเจ้าจะให้ทางคุณวึบปึ๊บโอเคฮะ game save part ที่แล้วนี่ผมหาจุด save ไม่ได้แต่พอไปตัดต่อปุ๊บเจอจุด save ฮะอุ้ยนิ้วหาย มากำนิ้วหาย1นิ้ว จะนับครบ10นิ้วได้ยังไงในเมื่อเหลือแค่8นิ้ว โอ้โหแล้วเราต้องเดินตามไปใช่ไหม
I had to burn it.
โอ้ย ฉันต้องเผามันอะ
All of it.
ทั้งหมดนี่เลย
Murkoff took so much from us.
เมอร์คอฟเอา
Used us.
เราไปมากอะ ใช้พวก เรา
Turned us into these
เอาเราเปลี่ยนไปเป็นพวก
things because nobody cares about a few forgotten lunatics.
นี้อะ ไม่มีใครสนใจว่าเราจะเป็นยังไงเหรอ
So let it burn.
นั้นก็ปล่อยให้มันไหม้ไป
Burn the whole goddamn thing down.
ฉันจะเผาทุกสิ่งไป
Get out. If you want to live, you can get out through the kitchen.
ออกไป ถ้าอยากจะมีชีวิตรอด ผ่านไปทางห้องครัวเมื่อกี้เขาพูดโอเคฮะเมื่อกี้มีโน้ต Let it burn ฉันไม่ใช่เหยื่อฉันไม่ใช่เป็นแค่เหยื่อเพียงคนเดียวที่นี่ ฉันเห็นคนผู้ชายคนหนึ่งกำลังรอให้ไฟไหม้ตัวเองตายเป็นการตายที่ทรมานที่สุดเท่าที่จะคิดได้ โอ้แย่มากฮะโอเค ไอคนนี้เขารอไฟไหม้ตัวเองตายเลย เขาบอกว่าถ้าอยากรอดให้ไปห้องครัวนะตอนนี้ โอเคเขาบอกว่า turn on the sprinkler system to ก็คือเปิดระบบน้ำนะเพื่อให้ไฟดับถูกไหม โอเคฮะเขาว่าห้องครัวน่าจะอยู่ตรงนั้นน่ะ ที่เราเดินผ่านมาโอ้โหมันเผา แบบเผาเกรียมเลย ตรงนี้มุดนะมุด โอเคอย่าขยับนะ ระบบน้ำใช่ไหมเดี๋ยวทางนี้มีอะไรเปล่า ไม่มันถึงโอ๊ยโอ้โหไม่มันถึงมืดๆตรงนี้ผมว่าอาจจะมีถ่านให้สักก้อนวะมีปะ ไม่มีโอ้โหหลอกให้มาเดินเล่นนะตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ช่วงนี้แบบว่าจมูกตันเสียงบี้อยู่ในรูจมูกเนี่ย โอเคนะทางนี้ เป็นทางตันหมดนะถ้าที่เห็นนะ แต่ว่าเราต้องเช็คทุกซอกทุกมุมนะเพื่อเอกสารและ ถ่านทุกก้อน เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ โอเคนะปลอดภัย เฮ้ยตรงนี้เป็นทางแทรกตัวไปแน่เลยแล้วเดี๋ยวเราเช็คฝั่งนี้นะ เฮ้ยฝั่งนี้ไปได้เหมือนกันนะโอเค ตรงนี้ไปทางไปไหนอะ เฮ้ยมันเป็นทางไปยาวเลยเนี่ย ว่าในนี้น่าจะมีเอกสารแน่เลย นี่ไงว่าแล้วมีเอกสารจริงด้วยเหรอ มา ดูหน่อย ถ้าคุณเห็นสิ่งนี้พูดบางอย่างมันไม่มีการอายใน PPSD หรือว่า Psychopathological Proximity Stress Disorder ก็คือโรคเกี่ยวกับความเครียดใช่ไหมโรคเกี่ยวกับความเครียดคุยกับ Supervisor เพื่อขอความช่วยเหลือผมว่าน่าจะเป็นแบบว่า Supervisor นี่ถ้าแปลในนี้ก็น่าจะแบบที่ปรึกษาอย่างงี้ป่ะเพื่อ เข้ารับเพื่อสำเร็จการปรึกษากับเมอร์คอฟโอเคฮะไป ไม่มีอะไร เอกสารหนึ่งฉบับซ่อนอยู่ มีตำรวจนอนอยู่อย่างเงี้ย โอ้โหแล้วดู นอนกอดเอกสารเลยแสดงว่าเขารักงานของเขามาก มาข้ามไปดูฮะตรงนี้ เผื่อจะมีถ่านสักก้อนอุตส่าห์มีทางขนาดนี้แล้วมันต้องมีถ่านสักก้อนแหละ ไม่มีเลยเหรอ มันหลอกเข้ามาเดินอย่างเงี้ยมันหลอกเข้ามาเดินอย่างเงี้ยอุ้ยอันนี้ทางไหนเนี่ย นี่ทางไหนเนี่ยอ๋อทางเดิมอะที่เราเข้ามาเมื่อกี้ โอเคนั่นก็แทรกตัวไป ตอนนี้ต้องหาทางนี่นะโอ้นิ้วเราหายไปข้างแล้ว นิ้วเราหายไปหนึ่งนิ้ว โอ้ย save อะตรงนั้นเดี๋ยว ผมว่าผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกันสำหรับ part หน้าจะเป็นไงก็อย่าลืมติดตามช่อง Slapdap ครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับวู้ฮู้